ท่านอ้นวัชเรศเผยข่าวร้ายสมาชิกในครอบครัวจากไปไม่ทันร่ำลาเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้นวัชเรศวรวิวัชรวงศ์ได้โพสต์ภาพผ่านเฟซบุ๊ก Vacharaesorn Vivacharawongse ระบุว่าบอกลาป้าน้อยวนิดา ฉันจะไม่มีวันลืมความเมตตาของเธอ คิดถึงป้าน้อยสำหรับการเดินทางมาประเทศไทยของท่านอ้นวัชเรศวิวัชรวงศ์โอรสคนที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งยังดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมารสร้างความปลาบปลื้มให้กับคนไทยในครั้งนี้โดยท่านอ้นเดินออกมาในช่องทางเดินของผู้โดยสารขาเข้าสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการมีคนไทยไปรอรับท่านอ้นถือกระเป๋ามาเพียงใบเดียว ได้โบกมือทักทายกับคนที่เรียกและเดินเข้ามายกมือไหว้ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มสำหรับท่านอ้นวัชเรศวิวัชรวงศ์เป็นโอรสคนที่สองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีพี่น้องประกอบด้วย ท่านอ้วนจุฑาวัฒน์วิวัชรวงศ์พี่ชายคนโตมีน้องชายอีกสองคนได้แก่ท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัฒน์วิวัชรวงศ์ท่านอินด็อกเตอร์วัชรวีวิวัชรวงศ์และมีกนิษฐาคือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พี่น้องวิวัชรวงศ์หรือที่คนไทยรู้จักกันในนามท่านชายทั้งสี่เคยศึกษาชั้นประถมในไทยก่อนเดินทางไปศึกษาต่อในต่างประเทศตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาจนจบปริญญาทุกคนท่านอ้นจบมัธยมศึกษาตอนปลายจาก Trinity Prep School ประเทศสหรัฐอเมริกาปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์จาก Stetson University College of Law ประเทศสหรัฐอเมริกา ปริญญาโทสาขานิติศาสตร์จาก Stetson University College of Law ประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันทำงานเป็นที่ปรึกษากฎหมายบริษัทแมนนี่แอนด์กอร์ดอนและพำนักอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกามาโดยตลอดข่าวกระแสข่าวทั่วไปลูกดาราขวัญใจคนไทยดาราซัมเมอร์